พามาดูบ้านเดี่ยวแบบใหม่ที่มาพร้อมฟังก์ชันพิเศษ ห้า ห้องนอนกับที่นี่เลย ฟอเร่ปิ่นเกล้าพุทธมณฑลสาย ห้า by Prinsiri หลังนี้นะคะเป็นบ้านเดี่ยวซีรีส์ใหม่ ออกแบบมาในสไตล์โมเดิร์นนอร์ดิก มาดูในส่วนบริเวณลานจอดรถที่นี่นะคะเขาลงเสาเข็มเข้าตัวบ้าน บริเวณที่จอดรถและลานซักล้าง มาพร้อมพื้นที่ทำสวนหน้าบ้านและข้างบ้านขนาดใหญ่ค่ะ มาดูในส่วนของข้างในบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ บ้านดูโปร่งโล่งสบายไม่อึดอัด ในส่วนของครัวจะอยู่บริเวณนี้ใกล้กับมุม dining แยกเป็นสัดส่วนได้อย่างลงตัวค่ะ มาถึงฟังก์ชันสุดพิเศษของบ้านหลังนี้กันเลยนะคะ นั่นก็คือส่วนของ Double Bedroom on Ground นะคะทำให้ชั้นล่างเนี่ยมีห้องนอนถึง สอง ห้องเลยค่ะ ขึ้นมานะคะในส่วนของชั้น สอง จะเจอโถงบันไดโปร่งโล่ง และมีช่องแสงขนาดใหญ่ ขึ้นมาก็จะเจอมุม living นะคะ และในส่วนนี้จะเป็นห้องนอน Master Bedroom มี Walk-in Closet พร้อมห้องน้ำในตัว และบริเวณชั้น สอง นี้นะคะก็ยังมีห้องนอนที่ สอง และห้องนอนที่ สาม ที่สามารถรองรับครอบครัวขนาดใหญ่ได้ในอนาคตด้วยค่ะ ในส่วนของห้องน้ำที่นี่นะคะ เขาจะแยกส่วนเปียกแล้วก็ส่วนแห้งมาให้ พร้อมสุขภัณฑ์จาก American Standard ค่ะ เดินทางสะดวกเข้าออกได้ทั้งถนนพุทธมณฑลสาย สี่ และสาย ห้า เชื่อมต่อถนนบรมราชชนนีและเพชรเกษม ใกล้มอมหิดลศาลายาเพียง สิบ นาที ใกล้เซ็นทรัลศาลายา ส่วนกลางขนาดใหญ่กว่า สอง ไร่ พร้อมบ้านต้นไม้และ Trampoline Park เปิดจองครั้งแรก เจ็ดถึงแปด ตุลาคมนี้นะคะ สนใจนัดหมายเข้าชมโครงการคลิกลงทะเบียนได้เลยค่ะ